แพง
ใจไปที่ไหนมาสามพัน แจ๋วเลยดิ แจ๋วหมื่นหนึ่ง เลย
มึงไปไหนกลับบ้านได้ไหม
ได้
ไอ้ถึงบ้านเลยเหรอ
ถึงดิ
ต้องจ้าง
ผมว่ามันยังเก่า
แต่ประกาศขี่กลับบ้านไม่ได้
แล้วคน
เด็กอะ
ไม่ได้เหรอ
ไป
มันเสียเสียภาษีเยอะ
อ้าวแล้ว
มี
นึกว่าได้ไปไปไป
ขับเองเบนซ์มาหา
ต้องเข้าไปเสียภาษีก่อนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเสีย
แล้วเรา
อันนี้ลายแบบลายแบบชาวมงเลย
ลายมงกับเรา
ไม่ได้เสียภาษีเยอะ ภาษีเยอะ
อ๋อภาษีเยอะอ่ะ รถรถ
รู้สึกแบบ
อีก
มันหลอก
หาเนี่ยไอ้มาตามเลย
คุณลูกค้าถ้าลูกนี้มีใครแอดนะฮะเดี๋ยวต่อให้ลูกหนึ่งบอกเลยว่าส่งฟรีด้วย
แมนรีวิว
ถ้ามีคนออกลูกเนี่ยเดี๋ยวต่อให้ลูกหนึ่ง
ไปหมดอะงงไหม
นี่ใหม่มากลูกค้า
ไม่เอาไม่เอา
ตก
เราแป้ง
ปิดแม่งไปแม่ง
โอ้ยเสื้อขอบเสื้อขอบ
ไม่ไป แม่งไม่นั่งอยู่แล้ว
นี่งานปาก
เรียบ
เป็นเล่น
โทษนะไม่ได้เลยงง
งานทอลูกค้าดูนี่
แล้วมัน
ว่าทำไม
พี่เปิ้ลนี่เครื่องอะไรเนี่ย ไอโฟนมันเครื่องอะไรเนี่ย
ก็เจอแม่งทุกคน มันก็ไม่นั่งมันยัง
อืม
นั่งกินรอเวลาเข้า
สวัสดีครับ
เข้า
ขึ้นแล้วไอเปิ้ลขึ้นแล้ว
เข้าตี
มันเป็นงี้แล้ว
ยกเลิกไปก่อน
มีฮูดด้วยนะจ๊ะฮูดฮูด
ใครสนใจไหมพรมคริสต์มาสนะครับลูกนี้ส่งฟรีนะลูกรีวิวบอกเลยว่าโคตรสวย
นี่งานปักสวยมาก
สภาพไม่สีสดนะครับ ส่งให้ถึงหน้าบ้านครับผมมีใครสนใจไหมเอ่ย ช่วงนี้อากาศกำลังหนาวนะจ๊ะนะจ๊ะ
อืม
บอกบอกเลยว่าใส่แล้วน่ารัก
บอกให้ F ด้วยบอกให้ F ด้วย
ผู้ชายใส่ดีผู้หญิงใส่น่ารักนะจ๊ะ
เสียชัดจะโปรโมทตัวเอง
อ่ะเพลงหาย
ชัดนะครับ
รีบ F แล้วจ้ารีบ
ตาย
F เดี๋ยวเปิดได้อีกนะ
เสียชัด
F ลูกนี้ก่อนแล้วเปิดได้อีกหนึ่งลูก F ลูกที่สองเปิดได้อีกลูกที่สาม
โอ๊ย
อุ้ยโทษพี่โทษโทษ
ไม่ตบหัวกูเลยล่ะอีฟุก
โทษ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  ของลูกค้าครับใครมาร้านพี่กี้ชอบนะผมให้เตะไอแดงทีหนึ่ง
อะไรเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวโอเคโอเค
อืมไร้สาระ
พูดอะไรกับคุณลูกค้าค่ะ
นี่งานทอนี่ตัวนี้ นี่ โอ้ยสวย
อีโป๊ก
โอ้ โหดูตัวนี้ปักน่ารักมากลูกค้าด้านหลัง นี่
เปิดกี่ป้ายครับขึ้นยังวะ
อะไรอ่านดูเลย
สวัสดีครับห้าร้อยคนดูนะครับ
นี่ งานปักงาน
ลูกรีวิวส่งฟรีนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับจะได้รีวิวทุกวันทุกวันเลยครับผมโอ้โห
น้องหมีน่ารักมากเลยตัวนี้
สวยมากมีใครสนใจลูกรีวิวไหมครับ
นี่ตัวนี้ก็น่ารักหวานแหววมากลูกค้า
น้องหมีอีกแล้ว
คริสต์มาสกำลังขายดีนะครับผมตอนนี้
สามมิติ
โอ
บอกเลย้ว่าขายโคตรดีตอนนี้คริสต์มาส
เสื้อแฝด ใครมาเสื้อคู่รัก
เออเสื้อแฝด
เสื้อคู่รัก
แม่ลูกก็ได้นะพ่อแม่ก็ได้
มีแบบผัวกับเมียน้อย เสื้อคู่อะไรเสื้อคู่รัก กินไม่พอมาอยู่ท้องก็วะ กินมากๆยก
ตกยังไม่ปอมแปม
โอ้สวยมากตัวนี้
ตกอย่าง
คริสต์มาสไปจับมือนะครับสีใหม่สภาพใหม่นะครับสีสดมากโอ้โหสีทะลุจอจริงๆเสตตาเหลือเกิน
ทั้งต้นมาละ
นี
ว้าว่
ตายแล้วทั้งต้นเลย
อือหือต้นคริสต์มาสนะครับโคตรสวยนี่โอ้โหสีแจ่งๆเท่านั้นเลย มีใครสนใจไหมครับลูกนี้ลูกรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะถึงหน้าบ้านครับผม
หน้าปาก
ส่งให้ถึงบ้านครับ นี่งาอะไรอ่ะ งาปัก
น่ารักงานทอง
สำหรับคนที่ขายขายคริสต์มาสอยู่นะฮะ
ของพี่ตาวันก่อน
โอ้ยดูนี่ที่เนี่ย
อย่าพลาดนะครับผม
ปักโอ้โห
โอ้ยป้าสวยมาก
กระดุมสวยมาก
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามพันห้าร้อยบาทส่งฟรีค่ะลูกค้าดูกระดุมหน่อยน่ารักมากกระดุมหัวใจ
โอเค
สามพันห้านะจ๊ะป้ายจับมือส่งฟรีจ้าส่งฟรี
สามพันห้านะครับ ส่งให้ฟรีนะจ๊ะลูกรีวิว มีใครรับลูกรีวิวไหมครับผม บอกเลยว่าโคตรสวยรุ่นเนี้ย
อ่าได้แล้วจ้าป้ายนี้นะคะ สามพันห้าจ้า
คนดูเยอะ
ดำปึ๊ด